1 วัน 1 เหรียญ 1 ความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin นะครับ วันนี้เรามารับชมในเหรียญที่ชื่อว่า WOOF WORK.IO ตัวย่อ WOOF นะครับ ตัวนี้ราคานะครับอยู่ที่ประมาณ 03 ตัว 2,224 โปรเจกต์ตัวนี้มีความเชื่อมโยงกับ Shibarium Market Cap นะครับอยู่ที่ 1.7 ล้านนะครับ อันดับอยู่ที่ 2,422 Volume ราย 24 ชั่วโมงอยู่ที่ 465,000 นะครับ Total Supply เนี่ยอยู่ที่ 7,900 ล้านนะครับ Holder อยู่ที่ประมาณ 3,244 Total Transfer อยู่ที่ 67,000 ใช้ได้นะครับ ถือว่า เหรียญนี้สามารถกระจายไปสู่ คนกลุ่มอื่นๆได้นอกจากวาฬนะครับ แล้วก็ตัวนี้อยู่ในกระดานไหนบ้างนะครับ เราไปดูกัน Bitget Gate.io FTX Uniswap V3 นะครับ แล้วก็ Make Global Bitmart นะครับ CoinEx แล้วก็ Bitforex CoinW EX Market นะครับ แล้วก็ Jupiter นะ CoinDCX นะครับ แล้วก็ Super EX นั่นเอง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ด้วยกันนะครับ ผู้ติดตามบน Twitter นะครับ มีอยู่ประมาณ 8,368 follow นะครับ following ประมาณ 117 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ติด ปักหมุดไว้ว่าเป็น Wolfworth ด้วยนะครับ คือเขาเนี่ยทำหลายโปรเจกต์นะ เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดกัน แล้วก็เกิดเดือนมิถุนายนปี 2021 นะครับ เกิดมาพร้อมกับเทคโนโลยีของ Shibarium layer ที่ 1 คือใกล้กันเลยนะครับ แล้วเรามาดูเรื่องของเครดิตตัวนี้ไม่มีนะครับเรตติ้งอยู่ที่ 3.5 นะครับ แล้วก็เครือข่ายอยู่ใน Ethereum ตัวของ WOOF Work มีจุดดีอะไรบ้างนะครับ เขาบอกว่าเว็บ 3 Freelance นะครับ Marketplace นะครับ ก็จะเป็นน่าจะ ทำเกี่ยวกับเว็บ 3 เพื่อจะเข้าไปในแพลตฟอร์มของเขา ซึ่งแพลตฟอร์มของเขาน่าจะมีเรื่องของ NFT ด้วยเนาะ เพราะเหรียญนี้นะครับ ผมก็เห็น NFT ของเขา แล้วเขาก็สร้างระบบ Payment อ่ะเขาคงแบบง่ายๆนะครับ แล้วตัวของ Integration เนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกับตัวไหนบ้างนะครับ โปรเจกต์ไหนบ้างอย่างนี้มี เรื่องของ Unification Platform นะครับ หรือ Unification Integration Partner นะครับ Shibarium Validator แล้วก็ Countdown นะครับ Seed Investor เนี่ย นะครับ เป็นอันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ Vitalik Buterin ทำการทิ้งเหรียญเอาไว้ ฉะนั้นเหรียญนี้ต้องมีไว้นะ เหรียญ Countdown นะครับ แล้วก็ Fraud Foundry นะครับ หรือ Fair Lunc นะครับ แล้วก็ Go Plus Security แล้วก็ Blockchain Army Development Partner นะครับ แล้วก็ Ethermail นะครับ หรือ Web 3 Mail Partner นะครับ ตัวนี้ก็เป็น The WOOF World นะครับ ก็มีระบบเรื่องของ WOOF Burn WOOF Down อะไรพวกนี้นะครับ WOOF Pack นะครับ เขาก็จะมีระบบการปฏิบัติการหลักๆ ก็คือ WOOF Work NFT WOOF Work เนี่ยเป็นศูนย์กลางของตัวของบล็อกเชนนะครับ แล้วก็ WOOF Burn นะครับ แล้วก็ WOOF Pack นะครับ แล้วก็ WOOF Down นะเขาก็จะมีระบบปฏิบัติการ แล้วก็มีการเชื่อม chain ต่างๆ เพื่อจะเข้าหา WOOF Work นะครับ โดยอย่างเช่น WOOF Burn เนี่ยก็ใช้แพลตฟอร์มบ้างนะครับ อย่างระบบของ WOOF Pack ก็จะใช้มีการเชื่อมกับ Proof of Stake นะครับ แล้วก็ NFT อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ WOOF Flare อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับเหรียญตัวนี้ ดังนั้นตัวเหรียญตัวนี้ก็มี Exchange ต่างๆนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ WOOF Pack Community ด้วยนะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับตัวของโปรเจกต์ของเขา หลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ WOOF นะครับ หรือ WOOF WORK.IO จะให้คะแนนเท่าไหร่ดีนะครับ เต็ม 10 แล้วแถมเหรียญเป็นต้นน้ำด้วยนะครับ แต่ว่า มันมีอุปทานน้อยนะครับ แล้วก็คืออุปทานไม่เยอะเกินไปนะครับ อันนี้รับได้นะครับ แล้วก็ส่วนของตัวของโปรเจกต์ก็ชัดนะครับ ว่าเขาทำแบบเป็ดนั่นแหละเหรียญมีมทั่วไป ดังนั้นก็ให้ประมาณสัก3แล้วกันเนาะนะครับ ก็ถือว่าเหรียญตัวนี้ก็ไกลๆก็น่าจะรอด แต่ว่าจะรุ่งไหมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับของตัวเขานะครับ แต่ว่าเรื่องของตัวเหรียญเนี่ยมันก็มีความเกี่ยวข้องกับ Shibarium กับ Unification แล้วก็เขาดาวอยู่นะครับ ฉะนั้นให้3ไปมันก็ไม่ขี้เหร่อะไรนะครับ ก็ยังมีอะไรที่มันอ้างอิงได้บ้างนะครับ เราก็ฝากทุกท่านที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยกันนะครับ ผมมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้สำหรับกลุ่มนะครับ Mission New Moon AP และวันนี้เราฝาก WOOF WORK.IO ตัวนี้ไว้นะครับ หรือ WOOF ไว้ เพื่อเพิ่มพอร์ตการลงทุนสำหรับท่านสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี
เข้าถึงเหรียญต้นน้ำด้วย Mega Swap ผ่านกระดาน Bitget ที่นี่ที่เดียวเข้าถึงเหรียญต้นน้ำก่อนใคร